คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ใครที่เกิดในวันนี้นะครับ เชื่อว่าดวงชะตาเข้มแข็งมากๆนะครับ มีเทวดาคอยคุ้มครองรักษาศัตรูหมู่มารจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ นั่นก็คือ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นคนใจนักสู้นะครับ พลังเยอะนะครับ ในชีวิตของคุณเนี่ยมักจะต้อง เจอกับเรื่องราวมากมายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนสู้ชีวิตนะครับ รวยก็สู้จนก็สู้นะครับ แต่ถ้าจนก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ จะคุมสถานการณ์ได้เก่งนะครับ ไม่ค่อยโดนใครเอาเปรียบ คนเอาเปรียบเนี่ยมีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเองนะครับ มักจะผ่านเรื่องหนักๆได้นะครับ ไม่ค่อยมีใครล้มคุณง่ายๆนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ย บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่ได้ไปหาเรื่องใครก่อนนะ อยู่ๆนะครับ สมมุติว่ามีคนมาหาเรื่องคุณนะครับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือวันอังคาร ผมบอกเลยนะครับว่า อีกไม่นานคนคนนั้นจะต้องแพ้ภัยตัวเอง จะต้องเจอกับเรื่องร้ายๆบางอย่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเกิดวันอังคารสิ่งที่อยากจะแนะนำคืออย่าไปหาเรื่องใครก่อนนะครับ ให้ตัวเราเนี่ยพยายามควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะครับ บอกได้คำเดียวเลยดวงของคุณน่ะเข้มแข็งเหนือคนอื่นอยู่แล้วนะครับ ดวงคุณมีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ก็ พยายามอดทนนะ เดี๋ยวศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง นะครับผม ก็ใครที่เกิดนะครับ วันอังคารผมขออวยพรให้ร่ำรวยโชคดีนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงชะตา ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ขอพรให้เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินร่ำรวยครับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือวันนี้นะครับ ได้ชื่อว่าดวงแข็งที่สุดนะครับ มีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำนะครับ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้นะครับ ได้แก่คนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยโดยพื้นชะตาแล้วนะครับ จัดว่าเป็นวันที่ดวงชะตาเข้มแข็งที่สุดนะครับ เพราะว่ามีพระเสาร์ทรงเสือนะครับ คอยปกปักรักษานะครับ บางตำราเนี่ยเชื่อว่าพระเสาร์ทรงเสือโพธิสัตว์นะครับ ก็แล้วแต่นะ พื้นดวงเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ เรื่องความเข้มแข็งของพื้นดวง ไม่ต้องพูดกันนะครับ ยิ่งมีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ มีแรงคุ้มครองสูงนะครับ มักจะผ่านอุปสรรคปัญหา ด้วยความอดทนและความนิ่งนะครับชีวิตเนี่ยมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่ตลอดนะครับพยายามนะครับอย่าทำผิดกฎหมายอย่าทำผิดศีลธรรมแล้วก็ไม่รังแกใครนะครับคนเกิดวันเสาร์เนี่ยพูดตรงๆนะถ้าเทียบกับคนเกิดวันอังคารเนี่ยจะค่อนข้างเข้มแข็งกว่า นะครับแต่ว่าเรื่องความ active ความกระตือรือร้นเนี่ยต้องให้อังคารเขาคล่องตัวกว่านิดนึงนะครับแต่คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่านิ่งเอาจริงนะครับเวลาทำงานอะไรเนี่ยทำโปรเจกต์ระยะยาวได้นะแต่คนเกิดวันอังคารเนี่ยอาจจะต้อง short ลงมาหน่อยนะครับผมแต่จะคล่องตัวกว่านะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยมักจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้หมั่นนั่งสมาธิตั้งแต่วันนี้นะครับนั่งสมาธิคือเรื่องใหญ่นะครับก็ถ้าคุณนั่งเนี่ยบอกเลยศัตรูหมู่มารจะแพ้ภัยของตัวเขาเองนะครับผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาววันเสาร์ครับก็หากท่านใดนะครับที่สนใจเหรียญท้าวเวสสุวรรณประทับองค์พระราหูพกติดตัวติดบ้านเป็นสิริมงคลนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหากคุณเกิดในวันนี้นะครับคือคุณเป็นคนที่มีปัญญามากนะครับมีโอกาสจะร่ำรวยได้ด้วยฝีมือและปัญญาของตัวเองนะครับได้แก่คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ หากมีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ดวงผู้ใหญ่หนุนนำนะครับมักจะเก่งการวิเคราะห์ ถ้าคุณอยากรวยนะ มีโอกาสนะครับแต่ว่ามักจะรวยด้วยสติปัญญาและความสามารถของตัวเองมากกว่าโชคลาภนะครับผมเรียกได้ว่าพ้นเคราะห์บ่อยมักจะมีคนช่วยเหลือแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับสามารถเอาตัวรอดจากปัญหาได้นะครับก็เรียกได้ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับหากคุณเป็นคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงชะตาของคุณเนี่ยมักเข้มแข็งกว่าคนอื่นๆนะครับมักจะมีดวงชะตาที่ก้าวหน้ากว่าคนอื่นๆนะครับมักจะมีดวงชะตาที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นได้ ด้วยสติปัญญาเท่านั้นนะครับคือเรื่องโชคลาภเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมีโอกาสได้โชคลาภไหมมีโอกาสนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกันนะครับ รวยจากปัญญาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะก็ใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหากคุณเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับให้หมั่นศึกษาหาความรู้หมั่นฝึกสมาธินะครับเพราะว่าปัญญาเกิดจากสมาธินะแล้วก็หมั่นทำความดีทุกวันนะครับจะพ้นเคราะห์พ้นภัยมีโชคมีลาภ ปลดหนี้ปลดสินนะครับผม ก็ ใครนะครับ ที่สนใจวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมพกติดตัวไว้เป็นสิริมงคลสามารถทักเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนที่เกิดวันไหนนะครับมีอำนาจวาสนาบารมีสูงนะครับได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยหากคุณเป็นคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับคุณเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากๆนะครับกล้าพูด กล้าทำกล้าลุยนะครับ อำนาจในตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับควบคุมตัวเองได้ดีมากนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย หากคุณมีกากบาทนะครับ คุณคือคนที่มีอำนาจมี power ในตัวเอง ดังนั้นนะครับ ให้คุณเนี่ย ฝึกความเป็นผู้นำเอาไว้นะครับความเป็นผู้นำเนี่ยสร้างได้นะครับคุณเป็นคนมีอำนาจวาสนาบารมีนะครับเรื่องร้ายๆเนี่ยทำอะไรคุณไม่ค่อยได้ นะครับแต่ว่าดวงคุณมีจุดอ่อนนิดนึงนะคือเวลาคุณทำคุณกับใครเนี่ย พยายามนะครับคิดซะว่าทำบุญเปล่าๆเลยนะเพราะบางทีอาจจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นเท่าที่ควรนะครับคิดซะว่าช่วยเขานะครับบำเพ็ญบารมีในชาตินี้นะครับชาติหน้าคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยพื้นดวงเป็นคนมีบารมีสูงอยู่แล้วนะให้มันช่วยคนไว้นะครับไม่ต้องคิดว่าเขาจะมาตอบแทนอะไรเราให้คิดว่าช่วยไปช่วยไปช่วยไป สร้างบารมีสร้างบารมีแล้วตัวคุณนะครับจะมีบารมีที่สูงยิ่งขึ้นนะครับจะมีบารมีที่มากกว่าเดิมนะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับหมั่นทำความดีหมั่นสร้างบุญกุศล แล้วตัวคุณจะไม่ลำบากไม่เดือดร้อนแน่นอนนะครับผมก็หากท่านใดที่สนใจเหรียญท้าวเวสสุวรรณพกไว้เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผม